ไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิตเป็นการศึกษาเกี่ยวกับประจุไฟฟ้าที่อยู่นิ่ง ที่เกิดจากการถ่ายโอนประจุไฟฟ้าจากบริเวณหนึ่งไปยังอีกบริเวณหนึ่งในช่วงเวลาสั้นๆ นั่นหมายความว่าตัวประจุไฟฟ้าจะเป็นตัวที่แสดงอำนาจทางไฟฟ้า อำนาจทางไฟฟ้าคือสามารถที่จะดึงดูดหรือผลักกันได้ ประจุไฟฟ้ามีกี่ชนิด ประจุไฟฟ้าเราทราบว่ามันจะมีประจุไฟฟ้าอยู่2ชนิด คือประจุบวกกับประจุลบ แล้วเราสามารถ ทำให้วัตถุนั้นมันมีประจุไฟฟ้าได้อย่างไร เราทราบว่าในธรรมชาติ วัตถุทั้งหลายจะเป็นกลางทางไฟฟ้า หมายความว่าวัตถุนั้นมันจะไม่แสดงอำนาจทางไฟฟ้าออกมาจนกว่ามันจะเกิดประจุไฟฟ้าขึ้น เพราะฉะนั้นการทำให้เกิดประจุไฟฟ้า เราสามารถทำได้โดยการนำวัตถุ2ชนิดที่มีความเหมาะสมกัน มาขัดถูกัน การขัดถูหรือการขัดสีกันของวัตถุ มันจะเป็นการใส่พลังงานให้กับวัตถุที่เป็นกลางนั้น มันจะมีวัตถุอันนึงที่สูญเสียอิเล็กตรอน ส่วนวัตถุอีกอันนึงก็จะรับอิเล็กตรอนเข้าไป วัตถุที่สูญเสียอิเล็กตรอน มันก็จะแสดงอำนาจทางไฟฟ้าเป็นบวก วัตถุที่รับอิเล็กตรอนก็จะ แสดงอำนาจทางไฟฟ้าเป็นลบ จากประจุไฟฟ้า ในโครงสร้างของอะตอมเราทราบว่าภายในอะตอม จะมี โปรตอนกับนิวตรอน แล้วก็มีอิเล็กตรอนโคจรอยู่รอบนอก โดยอิเล็กตรอนจะมีประจุไฟฟ้าเป็นลบ โปรตอนจะมีประจุไฟฟ้าเป็นบวก ส่วนนิวตรอนจะเป็นกลางทางไฟฟ้า คือไม่ได้แสดงอำนาจทางไฟฟ้าออกมา อะตอมแต่ละตัวก็จะมีอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนจะมีมวลเท่ากับ 9.1 คูณด้วย 10 กำลังลบ 31 กิโลกรัม มีประจุไฟฟ้าเท่ากับ 1.6 คูณด้วย 10 กำลังลบ 19 ซึ่งค่าของมวลของอะตอม มวลของโปรตอน หรือนิวตรอนเรียนสามารถดูได้จากเอกสาร นิวตรอนเป็นกลางทางไฟฟ้ารวมตัวกันอยู่กับโปรตอนอยู่ในนิวเคลียส ประจุของโปรตอนกับประจุของ อิเล็กตรอนจะมีค่าเท่ากันคือ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมป์ ซึ่งเราสามารถหาจำนวนประจุได้จากสมการ Q มีค่าเท่ากับ NE Q แทนด้วยประจุทั้งหมด ส่วน N คือจำนวนอนุภาคหรือจำนวนของอิเล็กตรอนว่ามีทั้งหมดกี่อนุภาคหรือกี่ตัว E เราจะแทนประจุ 1 ตัวของอิเล็กตรอนคือ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมป์ เรียนสามารถที่จะหา จำนวนของประจุหรือหาจำนวนของอิเล็กตรอนได้ดังตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 1 บอกว่าถ้าอิเล็กตรอนมันสูญเสียไปเท่ากับ 500 ตัว แปลว่าคือค่าของ n ประจุไฟฟ้ามีทั้งหมดกี่คูลอมป์หมายความว่าโจทย์ต้องการทราบว่า Q มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากสมการ Q มีค่าเท่ากับ NE เมื่อ Q มีค่าเท่ากับ NE เราก็แทนค่าลงไปว่า N จะมีอยู่เท่ากับ 500 อนุภาคหรือ 500 ตัว E คือประจุไฟฟ้า 1 ตัว ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1.6 คูณด้วย 10 กำลังลบ 19 คูลอมป์คูณเข้าไปในสมการเรียนสามารถหาค่าประจุไฟฟ้าได้เท่ากับเท่านี้คูลอมป์ส่วนตัวอย่างที่ 2 ลักษณะของโจทย์ตัวที่ 2 อิเล็กโทรสโคป อิเล็กโทรสโคปตัวนี้เป็นเครื่องทดสอบประจุไฟฟ้า มีประจุชนิดบวกอยู่ 4.8 คูณ 10 กำลังลบ 3 ไมโครคูลอมป์ อิเล็กโทรสโคปนี้มันจะสูญเสียอิเล็กตรอนไปทั้งหมดกี่ตัว แปลว่าโจทย์ต้องการทราบว่าจำนวน n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 4.8 คูณ 10 กำลังลบ 10 4.8 คูณ 10 กำลังลบ 3 ไมโครคูลอมป์ตัวเนี้ยไมโครคูลอมป์หมายถึงหน่วยของประจุไฟฟ้า แปลว่าค่าที่ให้มาคือตัว Q จากสมการ Q มีค่าเท่ากับ NE เราอยากได้ N เมื่อเราอยากได้ n ตัวนี้เราย้ายข้างสมการ n ก็จะมีค่าเท่ากับ Q หารด้วย E แทนค่า Q คือประจุที่โจทย์กำหนดให้คือ 4.8 คูณด้วย 10 กำลังลบ 3 ไมโครคูลอมป์ไมโครมีค่าเท่ากับ 10 กำลังลบ 6 เราก็คูณด้วย 10 กำลังลบ 6 หารด้วย E คือประจุ 1 ตัวคือ 1.6 คูณด้วย 10 กำลังลบ 19 คูลอมป์เราจะได้จำนวนของอิเล็กตรอนที่สูญเสียไปเท่ากับเท่านี้ตัว ข้อสำคัญคือเรียนอย่าลืมว่าไอ้หน่วยที่มันเป็นไมโครคูลอมป์นาโนคูลอมป์ตัวนี้เราต้องจำคำอุปสรรคของมันให้ได้ว่ามันมีค่าเท่ากับ 10 กำลังเท่าไหร่จึงจะแทนค่าลงไปในสมการได้ ตัวอย่างที่ 3 แท่งแก้วมันสูญเสียอิเล็กตรอนไปเท่ากับ 104 อิเล็กตรอน ก็คือเสียไปเท่ากับ n 104 ตัว หรืออนุภาคหรืออิเล็กตรอน ถามว่าแท่งแก้วอันนี้มันมีประจุไฟฟ้าเท่าไหร่ แปลว่าโจทย์ต้องการทราบว่า Q เป็นเท่าไหร่ จากสมการ Q มีค่าเท่ากับ NE เราก็แทนค่าลงไปในสมการว่า N คือ 104 ตัว กับอีกประจุ 1 ตัวคือ 1.6 คูณด้วย 10 กำลังลบ 19 คูลอมป์เราก็ได้ประจุเท่ากับเท่านี้คูลอมป์ การอนุรักษ์ประจุไฟฟ้า วัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้าจะมีผลรวมระหว่างประจุของโปรตอนและประจุของอิเล็กตรอนในอะตอมเป็นศูนย์ มีจำนวนโปรตอนเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอน เมื่อเรานำวัตถุที่เป็นกลางมาถูกัน จะทำให้เกิดการสูญเสียอิเล็กตรอนและรับอิเล็กตรอน คือสูญเสียความเป็นกลางทางไฟฟ้า จึงทำให้วัตถุนั้นแสดงอำนาจทางไฟฟ้าออกมา ก็คือมีอำนาจทางไฟฟ้า สามารถที่จะดึงดูดวัตถุที่เป็นกลาง และวัตถุที่มีประจุชนิดตรงข้ามได้ ตามกฎการอนุรักษ์ประจุไฟฟ้ากล่าวไว้ว่า การทำให้วัตถุที่มีประจุไฟฟ้า ไม่ได้หมายความว่าเป็นการสร้างประจุไฟฟ้าขึ้นมาใหม่ แต่เป็นการถ่ายโอนประจุไฟฟ้าจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่ง โดยผลรวมของประจุทั้งหมดของระบบยังมีค่าคงเดิมเสมอ ประจุไฟฟ้าสามารถที่จะเคลื่อนที่ผ่านตัวนำได้ง่าย และเคลื่อนที่ผ่านฉนวนได้ยาก การที่มันจะเคลื่อนที่ผ่านฉนวนได้ จึงจำเป็นต้องมีแรงผลักระหว่างประจุที่มากพอ จากที่เราทราบว่า ประจุไฟฟ้ามี2ชนิด คือประจุบวกและประจุลบ เมื่อประจุทั้งสองวางไว้ใกล้กันหรือวางไว้ห่างกันในระยะหนึ่ง มันจะเกิดแรงระหว่างประจุขึ้น ซึ่งเราเรียกมันว่าแรงระหว่างประจุ โดยแรงระหว่างประจุจะมีอยู่2ชนิด คือแรงผลักกับแรงดูด ถ้าเป็นประจุชนิดเดียวกัน เช่นบวกกับบวก หรือประจุลบกับประจุลบ ประจุทั้งสองจะส่งแรงผลักกระทำซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเป็นประจุต่างชนิด คือประจุบวกกับประจุลบ จะส่งแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน แรงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแรงผลักหรือแรงดูด เราจะเรียกว่าเป็นแรงต่างร่วม หรือเราอาจจะอธิบายโดยลักษณะของกฎข้อที่3ของนิวตันก็ได้ว่า action ย่อมเท่ากับ reaction คือแรงทั้งสองมีค่าเท่ากัน ส่วนการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าหรือการเหนี่ยวนำไฟฟ้า การเหนี่ยวนำไฟฟ้าเป็นการทำให้ตัวนำที่เป็นกลางทางไฟฟ้า มีประจุไฟฟ้าเกิดขึ้น โดยการนำวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าไปสัมผัส หรือไปแตะกับตัวนำที่เป็นกลาง จะทำให้เกิดประจุชนิดตรงข้ามบนตัวนำด้านใกล้ และเกิดประจุชนิดเดียวกันบนตัวนำด้านไกล เช่น เรามีวัตถุที่เป็นกลาง วัตถุที่เป็นกลาง เราสามารถที่จะอธิบายโดยใช้จำนวนของอิเล็กตรอนกับจำนวนของโปรตอนว่ามันเท่ากัน ถ้าเราจะทำให้วัตถุที่เป็นกลางแสดงอำนาจทางไฟฟ้าได้คือให้มันมีประจุชนิดใดชนิดหนึ่ง ถ้าเราอยากจะให้วัตถุที่เป็นกลางมีประจุไฟฟ้าชนิดลบ เราก็นำประจุชนิดบวกมาวางไว้ใกล้ เมื่อประจุบวกวางไว้ใกล้กับวัตถุที่เป็นกลาง อิเล็กตรอนกับโปรตอนในวัตถุที่เป็นกลางจะเกิดการเรียงตัวใหม่หรือจัดวางเรียงใหม่ โดย ประจุชนิดต่างกันจะมาอยู่ผิวด้านใกล้ของวัตถุ หลังจากนั้นเราก็ต่อสายดิน การต่อสายดิน เป็นการเชื่อมระหว่างวัตถุที่เป็นกลางกับพื้นดินหรือกราว ซึ่งภายในกราวก็จะมีอิเล็กตรอนอยู่เช่นเดียวกัน อิเล็กตรอนเป็นประจุที่มีขนาดเล็กมีมวลน้อยสามารถที่จะเคลื่อนที่ ก็จะเกิดการเคลื่อนที่จากพื้นขึ้นมารวมกับวัตถุที่ทำการเหนี่ยวนำ หลังจากนั้นเราตัดสายดินออกหรือตัดกราวออก พอเราตัดกราวออกปั๊บวัตถุที่เหลืออยู่ก็จะแสดงอำนาจทางไฟฟ้าเป็นประจุชนิดลบ แต่ถ้าเราอยากจะได้ประจุ ชนิดบวก เราก็จะเอาประจุชนิดลบมาเหนี่ยวนำวัตถุที่เป็นกลาง ในทำนองเดียวกัน ประจุบนตัวนำที่เป็นกลางก็จะเกิดการเรียงตัวใหม่ โดยประจุชนิดเดียวกันจะอยู่ฝั่งตรงกันข้าม ประจุชนิดตรงกันข้ามก็จะมาอยู่ใกล้วัตถุที่เรานำมาเหนี่ยวนำ หลังจากนั้นเราก็ต่อสายดินอีกเช่นเดียวกัน เมื่อต่อสายดินอิเล็กตรอนที่อยู่ในวัตถุที่เป็นกลาง ก็จะวิ่งลงมารวมกับประจุที่อยู่ที่กราวหรืออยู่ที่พื้นดิน พอเราตัดสายกราวออก อิเล็กตรอนก็ไม่สามารถที่จะวิ่งจากข้างบนลงมาข้างล่างได้ ประจุที่เหลืออยู่ในวัตถุที่เป็นกลางก็จะเป็นประจุไฟฟ้าบวก นั่นหมายความว่าถ้าเราเอาวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าชนิดลบ มาเหนี่ยวนำวัตถุที่เป็นกลาง เราจะได้วัตถุที่มีประจุไฟฟ้าชนิดบวก สรุปว่าการเหนี่ยวนำเราจะได้ประจุชนิดตรงกันข้ามกับประจุไฟฟ้าที่เรานำมาเหนี่ยวนำ และเราสามารถที่จะตรวจสอบว่าวัตถุที่เรามีมีประจุไฟฟ้าหรือไม่ หรือตรวจสอบว่ามันมีประจุไฟฟ้าเป็นชนิดใด ชนิดบวกหรือชนิดลบ เราก็จะมีอุปกรณ์ในการตรวจสอบ เราจะตรวจสอบประจุไฟฟ้าโดยใช้อิเล็กโทรสโคปแบบลูกพิษ อิเล็กโทรสโคปแบบลูกพิษ ลูกพิษมันจะมีขนาดเล็ก มีมวลเบามาก เราอยากจะตรวจสอบเราจะต้องทำลูกพิษตัวนี้ให้มันมีประจุไฟฟ้าซะก่อน เราต้องทำลูกพิษอันนี้ให้มีประจุไฟฟ้าซะก่อน ชนิดใดชนิดหนึ่ง เป็นลบก็ได้ เป็นบวกก็ได้ แล้วเอาวัตถุที่เราต้องการตรวจสอบว่ามันมีประจุ หรือมันมีประจุชนิดใด เอามาวางไว้ใกล้ๆ เช่นเราอยากจะตรวจสอบว่าวัตถุ A มีประจุไฟฟ้าชนิดใด เราเอา A มาวางไว้ใกล้ลูกพิษ ถ้าเราทำลูกพิษให้มีประจุชนิดลบ แล้วสังเกต ถ้ามันเป็นชนิดเดียวกัน ลูกพิษจะถูกผลักห่างออกจากวัตถุนั้น ถ้าเป็นประจุชนิดต่าง มันก็จะดึงเข้าหา เช่น อันนี้เราจะเห็นว่าถ้าลูกพิษเป็นประจุลบ แล้วมันเอียงออกหมายความว่าวัตถุ A มีประจุเป็นประจุชนิดเดียวกันคือเป็นลบ แต่ถ้ารูปที่2ลูกพิษมันเอียงเข้าหาวัตถุ A หมายความว่ามันเป็นประจุต่างชนิดกัน นั่นหมายความว่า A จะมีประจุไฟฟ้าเป็นบวก แต่ถ้าเราให้ลูกพิษมีประจุไฟฟ้าเป็นชนิดบวก ถ้าเราได้ลักษณะนี้ ลูกพิษมันเอียงเข้าหาวัตถุ A หมายความว่าวัตถุ A มีประจุไฟฟ้าเป็นลบ จึงดึงลูกพิษเข้าหา ถ้ารูปที่2มันเอียงออก ก็หมายความว่าวัตถุ A มีประจุชนิดเดียวกันกับประจุที่อยู่บนลูกพิษ A ก็เลยมีประจุไฟฟ้าเป็นบวก แต่ถ้าเราอยากจะตรวจสอบว่ามันมีประจุไฟฟ้าหรือไม่ คือไม่ได้สนใจว่าจะเป็นชนิดใด นักเรียนก็ดูแค่ว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างลูกพิษกับวัตถุที่เรามาตรวจสอบ ถ้าเราอยากจะรู้แค่ว่ามันมีประจุไฟฟ้าหรือไม่ เอาวัตถุนั้นมาวางใกล้ ถ้ามันยังอยู่นิ่งเฉย ไม่มีการเอียงออก ไม่มีการเอียงเข้าหา แปลว่าวัตถุ A ไม่มีประจุไฟฟ้า แต่ถ้ามันมีการเอียงออก หรือมันมีการดึงเข้าหา ถ้าเราอยากจะตรวจสอบว่ามันมีประจุไฟฟ้าหรือไม่ เราเอาตัววัตถุมาวางไว้ใกล้ๆแล้วสังเกต ว่าลูกพิษนี้มีการเอียงเข้าหาหรือว่าอยู่เฉยๆ ถ้ามันเอียงเข้าหา แปลว่ามันเป็นประจุชนิดตรงกันข้าม แปลว่ามีประจุชนิดตรงกันข้าม แล้วถ้าเราแขวนไว้แล้ว เราเห็นว่าถ้าเราแขวนไว้ แล้วสังเกตว่า ลูกพิษ มันเอียงออก ลูกพิษมันเอียงออกจากวัตถุที่เรามาตรวจสอบ หมายความว่าวัตถุนี้ มีประจุชนิด เดียวกันกับประจุที่อยู่บนลูกพิษ แต่ถ้าเราเอามาแขวน เอาลูกพิษมาแขวน แล้วเอาวัตถุที่เราต้องการตรวจสอบว่ามีประจุไฟฟ้าหรือไม่ เอามาวางไว้ใกล้ๆ มันไม่มีปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้นเลย ก็สรุปว่าวัตถุนี้ไม่มีประจุไฟฟ้า อันนี้คือไม่มีประจุไฟฟ้า อันนี้คือลักษณะการตรวจสอบว่ามีประจุไฟฟ้าหรือไม่มี แต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันมีชนิดบวกหรือชนิดลบ เองก็ต้องไปทำลูกพิษที่เราจะมาตรวจสอบนั้นให้มันมีประจุชนิดใดชนิดหนึ่งก่อน แล้วจึงเอามาตรวจสอบ สรุปว่า ถ้ามีประจุชนิดเดียวกันกับลูกพิษ มันจะเอียงออก ถ้ามีประจุชนิดตรงกันข้าม ลูกพิษมันจะเอียงเข้าหา ส่วนการตรวจสอบประจุไฟฟ้าโดยใช้อิเล็กโทรสโคปแบบแผ่นโลหะ อันนี้เราเรียกว่าอิเล็กโทรสโคปแบบแผ่นโลหะ ในทำนองเดียวกันถ้าเราจะตรวจสอบว่าวัตถุมีประจุไฟฟ้าหรือไม่ หรือมีประจุชนิดใด เราก็ต้องทำจานโลหะอันนี้ให้มีประจุไฟฟ้าซะก่อน ชนิดใดชนิดหนึ่ง แล้วสังเกตแผ่นโลหะที่อยู่ข้างล่างว่ามันมีปฏิกิริยา นิ่งเฉย หุบเข้าไปหรือว่ากางออกมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าเราใส่ประจุไฟฟ้าให้กับจานโลหะแล้ว แล้วก็สังเกต ถ้ามันอยู่เฉย อยู่นิ่งเฉย แปลว่าวัตถุนี้ไม่มีประจุไฟฟ้า แต่ถ้าเราเอามาวางแล้วมันมีกาง ออก มันมีการหุบลง นั่นหมายความว่ามันมีประจุไฟฟ้า จะเป็นชนิดใดขึ้นอยู่กับว่าเราให้จานโลหะนั้นมีประจุไฟฟ้าชนิดใดก่อน ถ้ามีชนิดบวกแล้วเอาวัตถุ A มาตรวจสอบ แล้วแผ่นโลหะมันกาง ออกหรือกางมากขึ้น แปลว่ามันเป็นประจุชนิดเดียวกัน แต่ถ้าเราเอามาวางแล้วมันหุบเข้าแปลว่ามันเป็นชนิด ตรงกันข้าม
นี่บ่เดิน แค่นี้เองเหรอโอเคอะ
เมื่อฟังครูอธิบายแล้วในส่วนไหนนักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถที่จะกลับไปศึกษารายละเอียดได้จากใบความรู้ที่นักเรียนมีแล้วก็มาตอบคำถามในงานเรื่องของ ธรรมชาติของไฟฟ้าสถิต ซึ่งธรรมชาติของไฟฟ้าสถิตครูบอกนักเรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่าเดิมวัตถุมันจะเป็นกลางทางไฟฟ้าการเป็นกลางทางไฟฟ้า หมายความว่าการเป็นกลางทางไฟฟ้าหมายความว่า มันจะไม่แสดงอำนาจทางไฟฟ้าออกมาถ้าเราจะพูดง่ายๆให้เข้าใจคือมันจะมีจำนวนประจุบวกกับประจุลบเท่ากัน แต่ถ้ามันจะแสดงอำนาจทางไฟฟ้าออกมาคือมันต้องมีประจุไฟฟ้านั่นคือเราต้องทำวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้านั้นให้มันมีประจุไฟฟ้าซะก่อน การที่เราจะทำประจุไฟฟ้าการที่เราจะทำวัตถุที่เป็นกลางให้มันมีประจุไฟฟ้า ครูอธิบายไว้เบื้องต้นว่าเราสามารถทำได้โดยการเอาวัตถุมาถูกันก็ได้หรือทำจากการเหนี่ยวนำประจุไฟฟ้าก็ได้ ถ้าการที่เรานำวัตถุมาถูกันมันเป็นการใส่พลังงานให้กับ วัตถุทั้งสอง เราทราบว่าวัตถุทั้งสอง มันมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายหรือวาเลนซ์อิเล็กตรอนตามโครงสร้างของอะตอมที่เรียนในวิชาเคมี วัตถุไหนที่มันมีแรงยึดเหนี่ยวมาก มันก็จะต้องรับพลังงานมากกว่า วัตถุที่มีแรงยึดเหนี่ยวน้อยเมื่อมันถูกันรับพลังงานเข้าไปค่าหนึ่ง พลังงานตัวนั้นจะไปสลายพันธะที่มันยึดเหนี่ยวเอาไว้ก็จะทำให้อิเล็กตรอนนั้นหลุดออกมาตัวที่มีแรงยึดเหนี่ยวน้อยอิเล็กตรอนมันก็จะหลุดได้ง่าย เมื่ออิเล็กตรอนหลุดออกมามันก็ไปไหนไม่ได้ มันก็จะถ่ายเทไปยังอีกวัตถุหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็กลายเป็นว่าวัตถุหนึ่งจะเสียอิเล็กตรอน หรือสูญเสียอิเล็กตรอน อีกวัตถุหนึ่งก็จะรับอิเล็กตรอนเข้ามา ตัวที่สูญเสียอิเล็กตรอนหมายความว่า จำนวนอิเล็กตรอนมันจะหายไปมันก็จะเหลือจำนวนประจุบวกที่มากกว่า เพราะฉะนั้นวัตถุนี้ก็จะแสดงอำนาจทางไฟฟ้าเป็นประจุบวก ส่วนอีกอันนึง มันรับอิเล็กตรอนเข้ามาก็หมายความว่าจำนวนประจุลบมันจะมีมากขึ้น วัตถุนี้ก็จะแสดงอำนาจทางไฟฟ้าเป็น ชนิดลบคือมีประจุไฟฟ้าเป็นลบอันนี้อธิบายให้เรียนเห็นภาพรวมโดยเข้าใจแบบง่ายๆโดยใช้การเป็นกลางทางไฟฟ้าคือให้จำนวนโปรตอนกับอิเล็กตรอนมันมีค่าเท่ากัน